ดีไม่ต้องเข็น
ไปถึงนู้นก็ไม่ได้ใช้ไปไหน
เออ ไม่ได้ใช้ได้ใช้แต่ไฟฟ้า
สตาร์ทไม่ติดก่อน มีป้ายเดียวเหรอ Ferrari อะ
ไม่มีตรงนี้เหมือนกัน
แทนเธอ ใช่ปะ พี่ใกล้จะถึงสะดือแล้วนะ
เออก็ถึงได้บอกไงว่าแบบ ถ้าไม่มีอันเนี้ยหลังไว้อะไปถึงไหน
ใช่
เอาจริงๆ
สะดือจังค่ะ
เออ น่าจะไปไกลอยู่ ไม่มีอันนี้หลังไว้
ถามหาถามหา
เหลืองแคสเหลือง จะพาดสีเหลืองไปได้เลย
จับมือชื่อมา ออนไลน์ สวัสดีค่ะ มายังนะกลับจากสงกรานต์หรือยังนะ
อืม
ตลอดเลย
เออ ตั้งขับนานจัง
ร้องเพลงหรือเปล่าวะเขาร้องเพลง
อ๋อไม่เห็น ไม่เห็น
พี่ มีพี่คนไหนที่รอ4-5 ส่วนป้ายจับมือไหมคะพี่รุ่นนี้เลยเหมือนกัน ฝาแฝดแบบออกจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ยังไงเธอ copy เลยไหม copy paste
อื ม
เอาเลยพี่บอกเลยป้าย Ferrari เนี่ย พี่น้องอ่ะพี่แบบ ท้องเดียวกันอ่ะ พี่น้องท้องเดียวกันของจริง ใครรอป้ายจับมือเอา Ferrari ไป พี่น้องพ่อแม่เดียวกันนะพี่นะ บอกเลยว่าเหมือนกัน200ตัว มีไม่เยอะเพราะฉะนั้นใครรอจับมือเอาเพราะว่าคนถามทุกวันจริงๆนะคะสวัสดีทุกคนค่ะไปเที่ยวไหนกันมาบ้างพี่ๆจ๋า เป๊ะเลยอ่ะเป๊ะอันจริง นี่ดูคือเป๊ะ รับรีวิวไม่มีค่าส่งเหมือนเดิมนะจ๊ะ
หยิบมาเลย
โอ้สวย สวย คนเล่นผ้าเนี่ยเขาดูรู้กันอยู่แล้วอ่ะสีเหลืองอ่ะเธอ สีเหลืองนี่ตัวแรกเลย โอ้ เหลืองแล้วก็เขียวเลยครับ สวัสดีจ้า โอ้สวย ไอเหมียวเปิดไฟพี่หน่อยครับ
เหลืองมันฟิงฟงฟิงฟงอยู่แบบนี้
เออมันน่าจะมาแล้วแหละพี่อู้สวยอ่ะ สวยอ่ะแม่ แม่เอานะแม่ เพิ่งมาเมื่อเช้าเลยนี่
เพิ่งลงจ้า
วิเอาสีบานเย็นขึ้นก่อนเลย จะเหมาะมากนะคะมันจะ พี่เข้ามาทักทายกันเร็ว เอาหมวกมาแจกลูกค้าด้วยกระสอบรีวิวเอาหมวกมาใบนึงมาเลย เราแจก ของขวัญสงกรานต์ให้พี่ๆก่อน ใครอยากได้บ้างไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะ ใครรับรีวิวพี่พิมพ์รับรีวิวมาเลยจ้า สวัสดีกันหน่อยไหมฮัลโหลไหมสวัสดีค่ะแบบเนี้ย สวัสดีวันศุกร์อย่างเงี้ยพี่มีไหม สวัสดีเช้าวันศุกร์เท่าไหร่เท่าเดิมเลย 3,100 อุ้ย
2,900
3,900 อะไร
2,900
2,900
อ๋อ อะไร 3,900 ขึ้นราคาโหดจังวะ
29เธอ
3,100
อันนั้นมันเอวยืดคอตตอนเด้
อ้าวเหรอจำผิด ใช่เหรอเธอ
จ้า
อ๋อ 2,900 นี่อะ
น้องไปขายอยู่29เด้อ
2,900 เอาพิมพ์รับรีวิวเลยพี่ สวยอะ ใครรับรีวิวแจกหมวกให้ด้วยอีกหนึ่งใบเฮ้ย ยังไม่ได้พาน้องๆไปทัศนศึกษากันเลยเนี่ยพี่ฝนตก ไปไหนนะปลูกป่าชายเลนใช่ไหมปีนี้
อื้อหือฝนตกไม่ว่า
หรอ ไป
ร้อนนะดิ
ทำความดีไงปีนี้ ปีก่อนเราไปแจกของเด็กที่มูลนิธิเด็กกำพร้าใช่ไหมล่ะ ปีนี้เรา
ไปอย่างนั้นดีกว่า
2,900
Adventure
ไปแจกของดีกว่า
แพทขอบายหน่อย adventure
แพ้เราต้องไปทำคุณงามความดีไงคุณงามความดี
เราเคยทำแล้ว
เคยเป็นคนดี
รับรีวิวยังรับยังเอานะแถมหมวก
เรามีรถตู้นะ เรามีรถตู้9ที่นั่ง
อืม
มีนี่ไงได้กี่ที่นั่งเบนซ์โซเฟอร์นั่งได้กี่คนรถคันนี้
รถตู้ VIP ได้ไหมเจ๊
รถ VIP เปิดประทุน
เรามีรถตู้ VIP
ได้ไหมไปกันหมดโกดังอยู่เนาะ10 คน
ลายลายแปลกๆเลย อ่ะ
ไปหันพัดลมให้พี่หน่อยครับ
ผมใหม่กิบ
ใส่ว่าผูกเปข้าง
สวย
ไปที่ไหนอะเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวเสียสละนั่งหน้า
ไปไม่ไปที่ไหนเดี๋ยวตามไป
เฮ้ยเราต้องไปรถบริษัทดิ
เดี๋ยวเรานั่งรถตามไป
2,900พี่ 2,900นะ 2,900 แล้วก็ได้ทั้งหมด200ตัวนะคะเหมือนป้ายจับมือแบบพี่น้องเดียวกันนะพี่เขาไม่เดียวกันนะอ่ะ ใครรับรีวิวนี่แจกหมวกด้วยนะคะ แจกหมวกกระสอบรีวิว น้องบีไลฟ์เอลยืดไหมป่ะ น้องบีไหน
มีหรือเปล่า
พิมพ์ผิดหรือเปล่า ป้าวันนามุกสวัสดีป้าวันนาเร็วขอบคุณป้าวันนานะคะสำหรับมะม่วง20กิโล20โลปะ
เออ20 โล
ป้าวันนาได้รับมะม่วงแล้วนะคะ20กิโลขอบคุณมากๆค่ะ
อร่อยหวานหวานเลย
หวานโจ๊ด
ไลฟ์เอวยืดหนูไลฟ์ไปเมื่อกี้ไง ใช่ไหมป้า
คลิปล่างป้าวันนาคลิปล่างนะ
หนูไลฟ์ไปเมื่อกี้
อ๋อไลฟ์ไปเมื่อกี้
เอ่อ
ไปไหนมุก
กระทุ่มแบนอะ พฤกษาพฤกษาพฤกษาหมู่บ้านพฤกษา
กระทุ่มแบน มีเยอะไหมเธอได้ตัดคลิป
อืม
สมุทรสาคร
ใช่ใช่หมู่บ้านพฤกษา
เดี๋ยวเสียงมันเข้าอ่านก่อนนะ เป็นกระสอบคุณพี่ สวัสดีค่ะพี่กองแก้วไปเที่ยวไหนมา สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งสองบ้านเลยอุ้ยทั้งสองบ้านก็มาเยอะอยู่นะ คือว่าสงกรานต์นี้นะพี่หูอ่อมเลยอะ รู้สึกว่าแก่ขึ้นไปเล่นสงกรานต์นี่โอ้โห ใครจับไม่สบายกันทุกคนเลยนะจ๊ะ <laughs> บ่งบอกถึงอายุมากเลย อายุแบบพอย่าง25มาปีนี้ก็แบบ
จ้ะ
ไม่ค่อยไหว
25
เข้า25ปุ๊บพี่เอ้ย
เบญจเพสเนาะ
ใช่ เลยเบญจเพสมาแล้วก็แบบนะพี่ อะ ไปยัง ใครรับรีวิวรับนะพี่นะหุยมาแล้วนี่
บอกอยู่ตลอดเวลาเลยว่ะ
ป้าย Ferrari พี่จ๋าป้ายน้องใหม่ไฉไลมากนะคะกางเกง4-5 ส่วนผ้าแม่บ้านของเราอุ้ยสวยอ่ะ สีชมพูสวยมากทุกคนค่ะไซส์ดีไซส์กำลังขายนะจัดไปเบาๆ200ตัว 2,900 บาทเท่านั้นค่ะเอาไปต่อยอดทำทุนกันได้สบายรุ่นนี้เป็นงานเกรด A นะพี่ๆค่ะบอกเลยพี่ๆคนไหนที่รอป้ายจับมือเอาป้าย Ferrari ไปเลยค่ะงานเขาสไตล์เดียวกันแบบออกมาจากบริษัทเดียวกันก๊อปปี้กันออกมาแบบนั้นเลยคุณพี่งานดีงานสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยนะคะไซส์ดีด้วยค่ะไซส์จะอยู่ประมาณ 28-38 บวกลบอาจจะมีแบบ40 บ้างนะคะ สีสัน colorful ก็ มีให้ สีสัน colorful ก็มีให้พี่ๆได้คัดได้แยกบ้าง ส่วนใหญ่เป็นสีคลุมโทนสีเข้มเยอะเหมือนเดิมนะคะ เอาไปรีดนิดเดียวค่ะพี่จ๋าไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ รุ่นนี้นะ เอารับรีวิวแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่ ขายดิบขายดีเฮงๆรวยๆนะจ๊ะ คุณพี่คุณนายโอเคเลย ป้าวันนา เอวยืดมีคนเอาแล้ว
ป้าเอากระสอบใหม่ไปจ้ะ
ไอ้สีเข้มเนี่ยเธอ
สี
โง่ยัง
สีคลุมโทนเอ้ยสีโทนนี้ป่ะ
มาจ้ะ
สีขาวสวย
สีขาวสวยมากคุณพี่ค่ะเรามาดูสีคลุมโทนกันบ้างนะจ๊ะโอ้โหดูตัวนี้ค่ะป้ายห้อยป้ายยังอยู่อะไรยังอยู่เลยคุณพี่บอกเลยว่า ก็ไม่เอาเก้าอี้ออกให้พี่เลยเนาะ <laughs>
แม่บอกว่าอะไรมาปนของฉันเนี่ยฉันคัดไว้พี่เมฆ
ใช่เหรอใช่พี่เมย์เหรอ
เออดิ
ได้ค่ะ อยู่ทางนั้นมีพี่เมฆคนเดียวค่ะ
ฉันก็คัดของฉันไว้เอาอะไรมาใส่ให้ฉันมันไม่แต่ง
นี่ไง เมฆไงจะใครล่ะ
ไม่มันไม่ใช่มันไม่เอาเราเอาเซตนี้ก่อน
เอาใหม่เอาสีขาวมาโชว์ใหม่ก็ได้นี่
สุดยอด
เร็ว
สุดยอดจริงๆ
อะไรไม่บอกพี่เมย์หวะ
เมฆไงจะใครล่ะ
คัดของฉันไว้แล้ว
เพราะว่าขัดช่วยเธอไง
นี่พี่สีขาวสวยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีคลุมโทนอย่างที่แพรบอกเลยนี่จ้า ป้ายยังอยู่อะไรยังอยู่ยังไม่ได้ใส่เลยคุณพี่200ตัวคุ้มๆบอกเลยไม่ต้องทำอะไรจริงๆพี่รุ่นนี้เอาไปรีดแล้วขายได้เลยนะไม่ว่าจะลงตลาดเช้าตลาดเย็นนะคะไลฟ์สดออนไลน์ขายในห้างตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายเลยนะจ๊ะแม่ๆใครที่ขายรุ่นนี้อยู่พี่ไม่ควรพลาดนะคะได้200ตัวคุ้มๆไปเลย สวัสดีจ้าเอ้าแถมหมวกไปด้วยนะกระสอบนี้แถมหมวกด้วยนะ เนี่ยแถมหมวกด้วยนะลูกเนี้ยโอเคเดี๋ยวแถมหมวกให้คุณพี่ด้วยเลยนะจ๊ะสำหรับรีวิว แถมไปให้ ใส่หมวกโชว์
มีทรงคาโก้นะป้ายเนี้ย ที่มันมีกระเป๋าด้านข้างแบบเนี้ย
ใครอยากดูอะไรพิมพ์เลย เพราะบางทีแบบเปิดมาเราก็ยังไม่รู้เนาะพี่ๆอยากดูงานอะไรกันนะคะ
นี่ คาโก้แล้วเป็นแบรนด์ด้วย
ลวดลายมีบ้าง
เอาขึ้นมาเลยอะไร
นี่ลายๆเผื่อใครชอบ
สวยนะเธอบอกพี่คนนั้นว่าเขาตีไปได้
อืม
อุ้ยสวย พี่สวยเลยอ่ะ
ใช่
สวยสะอาด ผ้าดี
แบรนด์นี้หลายตัวแล้วนะ
เปื้อนเสียก็น้อย
น้อง น้องหญิง
คัดเอาพี่กระสอบหนึ่ง200ตัวใช่ไหม พี่อาจจะ เอาไปคัดไปแยกสัก100ตัวขายตัวละ69 6,900แล้วจ้ะ ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้วนะ ต้องทำอะไรเยอะเลย งานอะไรเพิ่งมา
สีสัน
คุณพี่สวัสดีค่ะ เป็น4-5ส่วน ป้าย Ferrari นะคะ หรือใครที่รอป้ายจับมืออยู่เอาป้ายนี้เลยเหมือนกัน งานสวยเหมือนกันเลยนะคะ พี่น้องกันเลยแหละ
มีทรงคาโก้
เนี่ยสวยจ้า2,900สวยมาก หนูพาด สวัสดีค่ะยายพาด ยายพาดหรือใคร
ใครเล่น
ยายพาดหรือพ่อ
ก็ถามว่าใครเล่น
<laughs> อยากดู oversize รวงข้าว
หืม
ป้าวันนา
คืออะไร เสื้อยืดเหรอคะป้า เสื้อยืดเหรอ
พี่จินดารัตน์เป็น4-5ส่วนผ้า200ตัวนะ คุ้มมากๆเลยนะคะ
ยืด oversize เหรอป้า
รุ่นไหนเธอป้าวันนา
นั่นน่ะสิ
เสียป้าวันนาจะคุยกับน้องมุกเป็นหลักนะ แบบ contact 2,900หาร200ตัว ต้นทุน14 บาท
อืม
ต้นทุน14 บาทจ้ะแม่จ๋ารุ่นนี้สวยๆเลย
เดี๋ยว
สวยๆเลย14 บาท 14.5 นะจ๊ะ กางเกงเอวยืดผู้หญิง
ป้ายรวงข้าว
2,900 ป้าวันนา
เราไม่มีนะป้ายรวงข้าวกางเกงเอวยืดผู้หญิง
ไม่ใช่ อยากดู oversize รวงข้าวต่างหากคนละคอมเมนต์กัน
อืม อ๋อ ทักมาเลยป้าเดี๋ยวส่งรีวิวให้
กางเกงเอวยืดผู้หญิงมีเท่าไหร่บ้างป้าวันนาอ่ะเดี๋ยวให้น้องมุกทักไปคุยส่วนตัวป้าวันนาเดี๋ยวขอไลฟ์สดก่อน
มีหลายอันน่ะ
มีหลายรุ่นเลยนะจ๊ะ ป้าวันนาปลูกเองเหรอมะม่วงอ่ะ ให้เยอะจัง อุ้ยสวยอ่ะ ขาวคือขาวจั๊วเลยนะ
โอ้คุ้มมากนะเนี่ยกระสอบหนึ่ง
เยอะเลยอ่ะ
อืมเปิดร้านไปเลย
เต็มร้านบอกเลย
อืม เป็นเจ้าของกิจการ
ใหญ่โตมโหระทึก
หนึ่ง
รับสี่
ไม่รู้นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวค่อยเข้าไปต่อ อุ้ยสวยอะ รีดอย่างเดียวเลยนะ รีดอย่างเดียวเลยจ้ะ ยกลูกเท่าไหร่ ลูกเนี้ย2,900 2,900มันได้200ตัวนะพี่ มันเฉลี่ยตกตัวแค่14 บาท 50 ตังค์เอง คุ้มมากค่ะ
เมื่อกี้สี
ใครที่ชอบงานสะอาดหน่อยนะพี่ หรือชอบแบบ200ตัวนะ เอาป้ายนี้ หรือใครเคยเล่นจับมือแล้วรอนาน เอาป้ายนี้จ้ะ นี่ โอ้ย แล้วมีคาโก้ คาโก้บางคนขายได้99นะตัวหนึ่ง แบบ oversize มีแบบไหนสวยแนะนำหน่อยจะเอาโปโล
นั่นแหละ
คืออะไรอ่ะป้าวันนาเดี๋ยวให้น้องมุกทั้กไปนะ
เฮ ย
นะจ๊ะคุณป้า ยิ่งอ่านหนูก็แบบงงตัวเองอยู่ตอนนี้
ยืด oversize หรือโปโลแล้วตอนเนี้ย
เออ มาโลอยู่แล้วกันละ
<laughs>
อุ้ยป้าวันนาบอกว่าส่วนตัวเองมีเป็นร้อยต้นเลยจะกินอีกไหม
โอ้
อยากได้มะม่วงแบบไอเนี้ยอะไรนะ
มะม่วงเบาเหรอมะม่วงเปรี้ยวเหรอ
เอาคนสวย
เบาด้วยไม่ใช่แล้วก็นั้นน่ะที่ทรายเอามาเมื่อไรดอกไม้
น้ำดอกไม้เหรอ
เอาคนสวย
อยากกินมะม่วงหวานอะ ป้าวันนามะม่วงหวานที่เขาเอามาทำ
ข้าวเหนียวมะม่วง
เอ อ
ยังไม่หมด
เอ้ย
กด
ไม่รู้
อืม
อร่อย
มะม่วงสายน้ำผึ้งน้ำมันส้ม
ใครบอกมะม่วงใส่น้ำผึ้ง
เป๊ะ
เอามารวมกันเลย
อืม
มะม่วงใส่น้ำผึ้งป้าวันนาเป็นบอก
สายน้ำผึ้ง
โกดังอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2ค่ะคุณพี่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะส่งอีสานประมาณ200พี่จ๋า อีสานเรามีหลายขนส่งนะพี่ใช้ขนส่งไหนเป็นประจำอ่ะคือแจ้งได้เราจะมีโกโลดนะคะธนามัยบุญอนันต์นะพี่นะ
ตัวอื่นเหรอ
ใช้
อืม
ขนส่งอะไรก็คือแจ้งมาได้เลยนะคะ อ่ะ เอา พี่แม่เดี๋ยวใส่ไปด้วยนะ คือพอรู้สึกว่าเปิดสงกรานต์มาเนี่ย เปิดการเข้าถึงให้ด้วยนะ เอาจริง
อุ้ยดูลายนี้ดิเฮ้ยลายนี้สวยมาก
สวยเลยใส่เสื้อสีขาวสีดำสีพื้นได้เลยพี่
เออ คือลายแบบแจ่ม
ขอบคุณสำหรับ หัวใจและการกดไลค์นะคะ
กดไลค์กันเยอะๆพี่จะได้เห็นกันบ่อย
ใช่ หรือว่าเขาคอมเมนต์เยอะก็เลยเปิดการมองเห็น
ๆอืม ถ้าไม่คอมเมนต์ก็ไม่เห็นนะพี่ต้องช่วยกันนะ
ใช่ คอมเมนต์อะไรก็ได้เนี่ยมะม่วงเนี่ยคอมเมนต์ได้หมดเลย
คอมเมนต์ไปเถอะ
มะปรางมีไหมถามป้าวันนา
ส่งหัวใจส่งอะไรก็ส่งมา
ป้าวันนามีมะม่วงต้องมีมะปรางนะ
มะปรางมีไหมป้าวันนาที่สวนอะ
ประมาณหาบอก เอ๊ะแปลก
เขาเรียกอะไร
ออกแนวแบบอยากกินแล้วนี่
ที่เขาขายอะไรมะปรางหรืออะไรนะมะยงชิดเหรอ
ๆโอ้มะยงชีสไม่ใช่มะยมชีส มะยมก็คือมะยม
มะยมชิดและล่าสุดเอามารวมกันหมดแล้ว
มะยงมะยง มะยง
ตั้งแต่มะม่วงใส่น้ำผึ้งเลย
เออ
มะม่วงใส่น้ำผึ้งกับมะยมชิด
ถ้าพูดถูกก็ไม่ใช่เบนนะ
อุ้ยพี่จินดากดให้ขอบคุณค่ะอุ้ยก็ว่าล่ะเนี่ยเห็นไหม20คน
บอกแล้วว่ามันสีเดียวกัน
ถ้าเป็นไหมพรมบางแฟชั่นเลยอ่ะใครจะไม่มีใครจะมีเป็น
บอก บอกแล้ว มันบอกสีเดียวกันก็เหนียว
คาร์ดิแกนขายดีนะคาร์ดิแกนอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
มันต้องบอกไม่ถูก
เพราะว่ามันบางแล้วมันใส่คลุมได้นะ
ไม่ได้นะ
คลุมแดดคลุมห้องแอร์ได้นะจ๊ะ คุณพี่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกใช่ไหมอะคุณพี่นางฟ้า เพิ่งเจอกันครั้งแรกเหรอ สั่งได้นะจ๊ะถ้าขายใครขายผ้ามือสองอยู่ก็คือทักได้เลย มั่วซั่วตัวเหล่งไปหมดแล้วเนี่ยพูดมั่วหมดแล้ว
สีขาวขาวสวยมากนะพี่ ขาวใส่ทำบุญจึ้งมากเลยนะ
โซจึ้งเหรอ
ใส่เข้าวัดอะแบบอื้อหือ
วัยเราไงพี่
สวยนะ
นี่คือวัยพอวัย25ขึ้นไปอย่างเราก็จะเป็นแบบชวนกันเข้าวัดนะคะ
วัยรุ่นตอนต้นวัยรุ่นตอนต้น
เราก็เพิ่งจะเลย25มาเองเราก็จะแบบนะ
ก็เลยมาไกลอยู่นะดูแล้ว
หรอ พี่โชว์นี่กระสอบเดียวใช่ไหมใช่จ้า
เนี่ยยังโชว์ไม่หมดเลยจ้ะกระสอบเดียวเลยเนี่ย มันเป็นกระสอบ200ตัวครับมันก็เลยเยอะ
ไม่อะครับ
เพิ่งมาครั้งแรกอ๋อเพิ่งเจอใช่ไหม มือลั่นเข้ามาเจอ คือทางโกดังเราพี่มีมากกว่า100รายการเลยนะคะสามารถทักคอมเมนต์มาคุยกับน้องแอดมินได้นะแบบอยากได้ประมาณไหนหรือขอดูรายการสินค้าก่อนได้ค่ะเนี่ยป้ายห้อยอยู่เลยเห็นไหม ส่วนใหญ่อะที่โกดังแคจะเป็นตู้ US ส่วนใหญ่นะคะ รีดแล้วขายได้เลยพี่สำหรับรุ่นนี้นะใครดูอีกบ้านกัน คาโก้มีค่ะขาสั้นหรือขายาวดี พี่สริญญาสวัสดีค่ะอุ้ยชอบอะวันนี้พี่ๆเข้ามาทักทายกันเยอะมากเลยอะ ทักทายกันได้เลยไม่ซื้อไม่เป็นไรคอมเมนต์คุยกันก่อนนะคะ
เนี่ยสีดำดำใหม่เลยนะ
สีดำใส่แล้วมันพรางไงพรางตัว
แต่เราหุ่นสวย
เสียโซซุ่ง
แบบปักก็มี ไปคัดอีกทีเด้อ
แบบโซจุ้งแม่แม่เนี่ยใครลงตลาดเช้าตลาดเย็นน่ะชอบนะคะ สวัสดีแม่แม่พี่ๆทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดติดตามขอจอขอใจด้วยนะทุกคนจะได้เปิดการมองเห็นนะคะ เนี่ยสีดำอย่างที่น้องมุกบอก
ใส่แล้วสวย
เพรียวจ้ะเพรียว เพรียวจ้ะแม่ ไหม รีดอย่างเดียวเลยเนาะเธอเนาะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอะรุ่นเนี้ย
เนี่ยพี่โชว์มาตั้งนานแล้วยังไม่หมดเห็นไหมกระสอบเดียวก็คือ
จนพี่เขาถามว่านี่คือลูกเดียวเหรอ
<laughs> กระสอบเดียวเลย
พี่แบบสมมติเนี่ยถ้ามันเลอะอย่างเงี้ยเอาไปคลีนเพิ่มนะแต่ส่วนใหญ่อะไม่ต้องคลีนเลย รีดได้เลยอะรีดแล้วขายได้เลยนะจ๊ะ
เลอะนิดหน่อย
เราให้ดูหมดนะจะได้เป็นการตัดสินใจประกอบการตัดสินใจเนาะลวดลายมีบ้างนะเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนใหญ่เป็นสีพื้นดูดิอุ้ยหัวผ้าสวยเด้สาว สีขาวอะคือมันสีขาวดำเทาน้ำตาลพวกเนี้ยพี่มันจะแมทได้กับแบบหลายลุคมากนะคะได้ยัง
มันที่มันขาวขาว จำ
เดี๋ยวใครพาไปแคปนะทุกคนจ๋า
ยาว
กล้วยไม้สาวอวบ มีไหม
ดอกไม้หมดหมดหมด
หมดจ้ะป้า กล้วยไม้เจ้าสามหมดแล้วเหรอในสต็อกก็หมดแล้วใช่ป่ะเธอ
หมดไม่เหลือ
เอาพรุ่งนี้มา
โอ้
วันอาทิตย์มานะป้า วันอาทิตย์มาจ้ะ ป้าวันนา นี่ ป้ายม้า Ferrari ของเรานะคะ คุณพี่สวยๆ200 ตัวคุ้มๆ จุกๆ ต้นทุน 14 บาท 50 ตังค์เท่านั้นนะคะพี่ ใครรอจับมือเอาป้ายนี้เลยพี่จ๋า